สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตนะครับผมอัปเดตมาอีกแล้วนะครับผมไปในส่วนของสกาววันนี้เราก็จะมาสุ่มกันด้วยนะครับผมนะซึ่งเราก็ห่างหายกันไปหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเน็ตบ้านมันล่มนะครับผมก็เลยแบบ เออแล้วก็ไม่ได้มีเวลาออกไปเติมด้วยนะครับผมก็ต้องกราบประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่เมื่อวานเนี่ยหายไปนะครับผมไม่ได้ลงคลิปนั่นเองนะครับผมจริงๆปกคลิปอะไรก็เสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มนะครับผมในส่วนของสกาเมกาโลดอนด้วยนั่นเองนะครับผมเป็น skin อ่าสกาอัปเกรดนั่นเองนะครับผมเป็น skin ปืนอัปเกรดปืนที่สามนั่นเองนะครับผมแล้วก็เราจะมารีวิวนะครับผมในวันนี้เราก็จะมารีวิวค่าสถานะในส่วนของ skin ปืน พี เก้าสิบ Evo นั่นเองนะครับผมก็เป็น skin ปืน Evo skin ที่เท่าไหร่แล้วล่ะน่าจะเป็น skin ที่เอ่อห้าแล้วมั้งนะครับผมก็มี ที่ที่แบบนับเป็นปืน Evo นะน่าจะมีเอ่อ เอ็ม พี นะครับผมลูกซองนะครับผมมีอะไรอีกล่ะมีเอ่อมันจะมี FAMAS ด้วยนะครับผม FAMAS แล้วก็ SCAR นะครับผมมี เอ็ม พี เอ่ออะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมอันนี้ก็เป็นปืนอ่าเซต skin ปืน Evo ตัวใหม่นั่นเองนะครับผมที่ยืนยันมาแล้วนะครับผมว่ามันจะเป็นตู้ Evo ถัดไปอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของค่าสถานะแล้วก็เอฟเฟกต์ของ skin ปืน พี เก้าสิบ Evolution นั่นเองนะครับผมเป็นตัวใหม่ใน patch นี้เนี่ยเราจะมาสุ่มที่มีการอัปเกรดมาอ่าอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมก็จะเป็นตู้สุ่มสกานั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Lucky Royale กันเลยดีกว่านะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับผมก็เป็นตู้สุ่มใหม่เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดตัวแบบที่เราเคยดูกันไปเลยนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเหมือนกันเด๊ะเลยมีฉลามสองตัวว่ายวนนะครับผมแล้วก็จะมีปืนสกาแบบนี้นะครับผมนี่มุมมอง เอฟ พี เอส นะครับผมนะเหมือนกันที่เราเคยรีวิวกันไปเด็ดเด๊ะเลยนะครับผมนี่เป็นไงอันนี้คือเอฟเฟกต์เวลายิงตายนั่นเองนะครับผมเนาะวันนี้เราจะมาสุ่มกันด้วยนะครับผมเนาะสุ่มแล้วก็จะมาอัพให้มันเต็มกันเลยนะครับผมเป็นเลเวลเจ็ดเลยนั่นเองนะครับผมดูว่าเราจะเสียเพชรทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะมีให้เราเลือกแบรนด์นะครับผมสองอย่างด้วยกันก็จะขอเลือกแบรนด์เป็นในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวชิ้นส่วนตัวละครแล้วกันนะครับผมนะก็กดแบนไปสองอย่างนะครับผมนะมาจัดไปครับผม ครั้งแรกครับผมเก้าเพชรนะครับผมเห็นบอกว่าหลายๆคนเนี่ยได้เพียงราคาเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับผมต้องมารอดูว่า Mark AP เนี่ยจะได้สักเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ก็น่าจะเหมาเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าแบบ น่าจะเกลือมั้งมั้งนะไม่รู้นะครับผมนะ <laughs> มาจัดไป ออกแล้วนะครับผมในส่วนของกระเป๋านั่นเองนะครับผมก็ถือว่าตู้นี้เนี่ยมันคุ้มมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าภายในตู้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของใหม่ที่เป็นเซตเมกาโลดอนทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมครั้งต่อไปครับผมยังไงจังหวะนี้ออกไหมไม่ออกนะครับผมออกเป็นร่มชูชีพมานะครับผมครั้งต่อไป เก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมที่หลายๆคนบอกว่ามันจะได้ในครั้งที่ เก้าสิบเก้า เพชรต้องมารอดูกันนะครับผมว่า Mark AP เนี่ยจะได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมนำมาเก้าสิบเก้า เพชรครับผมยังไงออกหรือเปล่าออกหรือเปล่าออกหรือเปล่าไม่ออกนะครับผมทำไมมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาวะเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรจัดไปครับผมมา หมดเป็นหมดครับจังหวะนี้สกาอีโวต้องมาเลยครับผมไม่ออก เก้าสิบเก้า แต่ว่าออก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมก็ยังถือว่าคุ้มอยู่ นะครับผมเป็นมาเมกาโลดอนอัลฟานั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเป็นแถบสีแดงนะครับผมก็เป็นแถบ skin ปืนอัปเกรดนั่นเองนะครับเหมือนกับเจ้าตัวเอ่อ skin ปืน เอ เค อัปเกรด เอ เค มังกรฟ้าเลยนั่นเองนะครับผมนะ ทำไมวันนี้มันพูดผิดบ่อยจังวะท่านผู้ชม <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมนะโอเคเราก็ได้มาแล้วนะครับผมในราคาอ่าถ้าไม่นับรวมอย่างอื่นก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมนะครั้งต่อไปนะครับผมก็จะเหลือเป็น airboard นะครับผมเหลือเป็นกล่องสุ่มแล้วก็เหลือเป็นในส่วนของอ่ากล่องศพ ซึ่งผมอยากได้กล่องศพกับ airboard นะครับผมอ่ากล่องสุ่มเดี๋ยวผมไปซื้อสุ่มเอาเนาะอ่าโอเคจัดไปได้เป็นอ่า skin airboard นะครับผมสามร้อยเก้าสิบเก้าน่าจะได้เป็นเอ่อตัว โอ้โหได้เป็นกล่องสุ่มมาว่ะท่านผู้ชมครั้งต่อไปครับผมได้เป็น skin สุดท้ายแล้วนะครับผมเป็น skin กล่องศพ Shark Drive นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเป็นสายฟ้าฉลามนั่นเองนะครับผมนะก็ได้แล้วนะครับผมนะได้ครบแล้วเดี๋ยวเราไปดู skin ปืนกันดีกว่านะครับผมนะอยู่ไหนเอ่ยเป็น skin ปืนอัปเกรดนะครับผมนี่เป็นเมกาโลดอนอัลฟานั่นเองครับผมอ่าค่าสถานะใน status แรกในเลเวลหนึ่งนะครับผมจะบวกแค่หนึ่งในส่วนของอ่าอัตราในการยิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลบความเร็วออกไปสองแต่ว่าถ้าอัพเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น damage บวกหนึ่งนะครับผมอัตราในการยิงบวกสองแล้วก็ลบความเร็ว reload ออกไปหนึ่งนั่นเอง นะครับผมนะก็เดี๋ยวมาอัปเกรดกันเลยดีไหมเดี๋ยวอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเปิดกล่องตัวนี้ก่อนนะครับผมเป็นกล่องสุ่มเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องสุ่มหินอัปเกรดสกานั่นเองนะครับผมออกเป็นสี่อันเลยนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้มันมีเอ่อกล่องสุ่มมาหรือยังเนี่ยกล่องสุ่มมาหรือยังเอ่ยโอ้เสียงแหบท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับผมนะกล่องสุ่มหินมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราซื้อแบบจัดๆกันไปเลยดีกว่านะครับผมจัดไปเปิดไปรัวๆนะครับผมมันต้องน่าจะแบบใช้เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมนะมายังไงจังหวะนี้อ่าลดไปหนึ่งร้อยนะครับผมมีคูปองอยู่นะฮะ จัดไปซื้อไปซื้อไปซื้อไปยังไงจังหวะนี้ซื้อไปนี่นี่ซื้อไปนะครับผมนะเออท่านผู้ชมพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาฟังนะครับผมในส่วนของประกาศรายชื่อผู้โชคดีของอ่ากิจกรรมปีใหม่ด้วยนะครับผมเพราะว่าก็จะประกาศในวันที่สี่นั่นเองนะครับผมนะสี่หรือห้านี่ว่ะเพราะไอ้ผมผมบอกว่าวันที่ห้านี่ว่ะเออแต่วันที่ห้านั่นแหละนะครับผมนะ <laughs> ลืมนะครับผมลืมลืมอ่าโอเคก็สุ่มไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมนะมายังไงจังหวะนี้มา เปิดป้ายเปิดป้ายโหออกเก้าออกสิบก็มีนะครับผมนะถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมนะปืนสกาตัวนี้ไม่เกลือเหมือน เอ เค นะครับผมนะยังไงจังหวะนี้เราได้มาแล้วนะครับผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย เติร์ดเติร์ดเติร์ดคอลเลกชันอัปเกรดปืน มาเราสามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวกดเลื่อนขั้นกันไปเลยนะครับผมนี่เลเวลสองได้มาแล้วนะครับผมได้เป็นในส่วนของแถบแสดงชื่อสังหารนั่นเองนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผมเป็นเลเวลสองเลเวลถัดไปนะครับผมเลเวลสามก็จะเป็นแค่หกสิบเองนะครับผมก็ถือว่ามันมันก็ราคาถูกอยู่นะนะครับผมเพราะว่ามันก็ออกไม่ไม่ได้เกลือเหมือนกับ เอ เค นะครับผมเนาะ เลื่อนขั้นเป็นเลเวลสามครับผมได้มาเป็นในส่วนของ อะไรเนี่ยโมเดลใหม่นะครับผมก็เป็นรูปลักษณ์ที่สองนั่นเองนะครับผมนะก็อัปเกรดไปเลเวลที่สามแล้วนะครับผมเลเวลที่สี่จะได้เป็นเอฟเฟกต์ตอนปะทะนะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ยอ่าอัปเกรดกับสถานะด้วยนะครับผมเป็นอัตราในการยิงบวกขึ้นมาอีกหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เป็นบวกสองนั่นเองนะครับผมจัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับผมนี่ได้เป็นเอฟเฟกต์การปะทะมาแล้วนะครับผมก็คือเวลาเราเรายิงโดนเนี่ยก็จะขึ้นเป็นฟันฉลามแบบตอนกัดแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะครั้งต่อไปเราโอ้โหเหลืออีกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เราใช้อีกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของหินอัปเกรดนั่นเอง หินอัปเกรดสกาเลยครับผมนี่นี่นี่เออท่านผู้ชมก็คือหินอัปเกรดเนี่ยมันจะได้ฟรีนะครับผมในอีกซีซั่นสูงหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นซีซั่นสูงของเดือนกุมภาเนี่ยมันจะมีกล่องสุ่มอ่าหินอัปเกรดสกาให้นะครับผมมันก็จะเปลี่ยนจากหินอัปเกรด เอ เค เนี่ยเป็นหินอัปเกรดสกานั่นเองนะครับผมก็คือจะได้รับอ่าได้รับฟรีๆนะครับผมจากซีซั่นสูงด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นซีซั่นถัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีสกินปืนอัปเกรดอันใหม่เนี่ยเข้ามานั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็ผมไม่ได้พูดไว้ในตอนแรกนั่นเองนะครับผมเนาะแต่ว่าคลิปเอ่อคลิปในส่วนของคลิปที่มีการรีวิวซีซั่นสูงเนี่ยผมก็เอาให้ดูแล้วนะครับผมว่ามันมีหินอัปเกรดสกาเนี่ยจริงๆนะครับผมเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะครับผมเนาะ อ่ะแล้วก็สุ่มไปเลยนะครับผมสุ่มไปรัวๆเลยนะครับผมน่าจะเสียเยอะอยู่นะครับผมครั้งละสี่ร้อยเพชร มันก็น่าจะไม่เกลือเท่าเอ่อกิจกรรมที่สุ่มชุดโครโนนะครับผมซึ่งผมก็สุ่มไปเยอะมากเลยนะครับผมซึ่งก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนะ <laughs> เสียดายนะครับผมเสียดายเพชรมากๆเลยนะฮะ อ่ะสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับผมน่าจะต้องใช้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะ เพราะเป็นเลเวลที่หกแล้วอ่าเผื่อเลเวลที่หกแล้วก็เลเวลที่เจ็ดด้วยนั่นเองนะครับผมนะมายังไง สุ่มไปครับผมออกเก้าออกสิบอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเนี่ยไม่ได้เกลือแบบออกทีละหนึ่งอ่าออกทีละสองเหมือนกับเจ้าตัว เอ เค นะครับผมนะโอออกสี่ออกห้าก็เยอะนะครับผมเนี่ยเออเป็นไงล่ะเออเอาเด้เอาเด้มามายังไงจังหวะนี้ เปิดไปโอ้สิบออกอีกแล้วท่านผู้ชมสิบออกบ่อยมากนะครับผมนะถือว่าตู้นี้ไม่เกลือเลยนะครับ มา โอ้โหเอาเรื่องนะครับผมออกแปดออกเก้าบ่อยมากนะฮะผมต้องไปสุ่มกันแล้วนะครับจังหวะนี้ เปิดมาเปิดมายังไงจังหวะนี้เอาเด้มันมือเลยนะครับผมมันมือเลยนะฮะมันมือเลยมันมือเลยนะฮะมาโอ้โหเหลือเจ็ดหมื่นแล้วนะครับผมเหลือเพชรเจ็ดหมื่นแล้วนะฮะ <laughs> เอาเรื่องนะครับผมเอาเรื่องเหมือนกันนะอัปเกรดได้หรือยังเนี่ยอัปเกรดได้แล้วนะครับผมตอนนี้เรามีอยู่หกร้อยนั่นเองนะครับผมอัปเกรดเป็นเลเวลที่ห้านะครับผมจะเพิ่มในอ่าเอฟเฟกต์ปากกระบอกปืนนั่นเองนะครับผมได้มาเป็นเอฟเฟกต์ยิงนะครับผมนี่เป็นไงนี่มีเหมือนเลือดฉลามออกมานะครับผมนี่ นี่อย่างเฟี้ยวแล้วก็ได้เป็นเอฟเฟกต์ตอนสังหารมาด้วยนะครับผมแบบแบบเวลายิงตายก็จะมีเป็นเอ่อของ เอ เค เนี่ยก็จะมีเป็นแบบวิญญาณออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นฉลามเลือดเนี่ยออกมาจากศพนั่นเองนะครับผมนี่แบบกินศพเข้าไปอะไรประมาณนี้ นะครับผมเนาะก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นเลเวลที่หกแล้วนะครับผมก็อ่าก็จะมีการเปลี่ยนโมเดลเป็นรูปลักษณ์ที่สามนะครับผมแล้วก็จะเป็น ปลดล็อก ability ใหม่นั่นเองนะครับผมก็เป็นอะไรเนี่ยลดความทนทานของเกราะกับหมวกอย่างรวดเร็วนะครับผมก็เป็นการเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมนะจัดไปครับผม เลเวลที่หกแล้วนะครับผมนี่เป็นโมเดลใหม่เลยนะครับผมอย่างสวยท่านผู้ชม ต่อไปนะครับผมเราต้องใช้ถึงหกร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมคือแบบเยอะมากๆนะครับผมก็เดี๋ยวมาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับผมเราแบบไม่รีรอของฟรีอยู่แล้วนะครับผมนะใครที่ผมผมมาแนะนำให้สุ่มแบบผมนะครับผมผมแนะนำให้รอกล่องฟรีในเสียงสูงซะมากกว่านะครับผมแต่มันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับผมเนาะ มามันก็ต้องเสียตังค์อยู่ดีนะครับผมก็เก็บค่อยๆสุ่มไปนะครับผมค่อยๆสุ่มไปอ่าอาทิตย์ละอาทิตย์ละสิบกล่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมไม่ต้องไปโหมแบบผมนะครับผมนะ มายังไงจังหวะนี้ผมแค่มาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับผมว่ามันจะแบบมันจะเสียทั้งหมดประมาณกี่เพชรนะครับผมเนาะ มา เปิดไปครับผมสิบกล่องสิบกล่องไปเรื่อยๆครับผมสิบกล่องไปเรื่อยๆเลยนะฮะ สิบกล่องสิบกล่องสิบกล่องไปเรื่อยๆรัวๆรัวๆคูปองมีเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเปิดไปเปิดไปยังไงจังหวะนี้เปิดไปครับผมเปิดไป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 ยังไงจังหวะนี้ต่อเลยต่อแบบไม่รีรอกันเลยทีเดียวนะฮะ เปิดไปเปิดไปออกสิบอีกแล้วท่านผู้ชมหืมคือแบบ ออกสิบบ่อยมากนะครับผมนะต้องมาสุ่มกันแล้วนะครับผมใครที่แบบอยากได้นะครับผมในส่วนของหินนะครับผมนะไม่รู้ว่ามันปรับโอกาสในการได้อ่าสิบเนี่ยเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า เอ เค มังกรเนี่ยคือแบบมันแบบ มันเกลือมากๆนะครับผมนะมันแบบออกทีละสองทีละสามอย่างเงี้ยนะครับผมนะคือแบบมันมันนานนะครับผมแล้วคนก็ท้อบ่อยๆแบบท้อเยอะมากๆเลยนะครับผมกว่ามันจะอัปเกรดไปเลเวลเจ็ดนั่นเอง นะครับผมนะเราก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยครับผมยังไงจังหวะนี้มันต้องแบบมันต้องแบบเสียเยอะอยู่แล้วนะครับผมนะ มาตอนนี้เหลือ เจ็ดหมื่นสามพัน แล้วนะครับผมเราหมดไปประมาณเอ่อประมาณหมื่นเพชรได้แล้วมั้งนะครับผมนะ อ้าวผมอัพเกินเหรอเนี่ยโอ้ยตายเถอะ เหลือไว้ไปที่ระลึกนะครับผมนะเจ็ดสิบห้าโอเคเราก็ได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของโมเดลสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ท่าทางด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะไปเอ่อใส่ท่าทางกันเลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าทางเดี๋ยวเราใส่ท่าทางกันก่อนนะครับผมนะเราได้เป็นเอ่อกระเป๋าตัวเมกาโลดอนตัวไหนเอ่ยกระเป๋าเมกาโลดอนตัวใหม่นะครับผมนะก็เป็นกระเป๋าแบบไหนเอ่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนกับที่เราเคยเอ่อรีวิวกันไปเลยนะครับผมแล้วก็กล่องดวงใจนะครับผมจะเป็นฉลามบุกนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็ airboard นะครับผมจะเป็น airboard ในส่วนของ airboard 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 อันใหม่อยู่ไหนเอ่ย อันนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็เป็นร่มชูชีพร่มชูชีพฉลามนั่นเองนะครับผมเป็นเซตเมกาโลดอนเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่าทางนั่นเอง อ่าท่าทางอยู่ไหนเอ่ยท่าทางตัวนี้นะครับผมก็เป็นท่าทางตัวใหม่เลยนะครับผมเป็นใหม่เป็นของอ่าสกาอัปเกรดนั่นเองนะครับผมอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง อย่างเท่นะจะบอกให้นะครับผมนี่ก็สวมใส่ไปเลยนะครับผมนะโอเคเราได้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปสวมใส่ในส่วนของสกินปืนกันเลย skin สกานะครับผมเป็นสกาอัปเกรดตัวนี้เลยนี่เป็นเลเวลเจ็ดเลยนะครับผมนี่อย่างเท่ นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราไปดูในส่วนของค่าสถานะของสกินปืน พี เก้าสิบ อี โว กันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม และสีแรกนะครับผมจะเป็นสีที่คาดว่าจะใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดด้วยนะครับผมเพราะมันเป็นแถบสีทองด้วยนั่นเองนะครับผมเวลาสังหารนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นสีส้มดำแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นสายฟ้านะครับผมสายฟ้าปลายกระบอกปืนแล้วก็มีตัวโน้ตเพลงเนี่ยอยู่ด้านหลังปืนนั่นเองนะครับผมอยู่ตรงพานท้ายนั่นเองลักษณะเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่าสถานะก็คือ damage นะครับผม damage บวกสองนะครับผมแล้วก็อัตราในการยิงบวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลบ magazine ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นบวก damage ด้วยนะครับผมสองแล้วก็บวกยิงเร็วด้วยหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะสีต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสีชมพูเป็นแถบสีม่วงนั่นเองนะครับผมเอฟเฟกต์ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมเป็นปลายกระบอกปืนแล้วก็ตรงพานท้ายปืนเหมือนกันเลยนะครับผมเอฟเฟกต์น่าจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับผมเนี่ย ในส่วนของค่าสถานะของสีชมพูตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น บวก damage หนึ่งนะครับผมบวกเจาะเกราะสองนะครับผมแล้วก็ลบความเร็ว reload ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เป็นยิงเอ่อเจาะเกราะบวกสองนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผมก็เป็นเอ่อบวกระยะในการยิงสองนะครับผมบวกแม่นยำหนึ่งแล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ถือว่ายิงระยะอ่าระยะไกลเนี่ยจะยิงแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยในส่วนของเจ้าตัวสีเขียวนั่นเองแต่สีเขียวมันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมในส่วนของปลายกระบอกปืนตรงพานท้ายที่เป็นตัวโน้ตเพลงเนี่ยออกมานั่นเองนะครับผมเนาะจะมีสายฟ้าตรงแผ่นซีดีแทนเอ้ยแต่เมื่อกี้มันก็มีสายฟ้าตรงแผ่นซีดีเหมือนกันนี่หว่านะครับผมเนาะแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงินจะเป็นบวกแม่นยำสองนะครับผมบวกระยะหนึ่งแล้วก็ลบ magazine ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็จะสลับกับสีเขียวซึ่งสีเขียวนะจะบวกแม่นยำสองเอ้ยบวกแม่นยำหนึ่งนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นบวกแม่นยำสองแล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นบวกระยะออกไปสองนั่นเองนะครับผมแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นบวกระยะออกไปหนึ่งนะครับผมก็มีเอฟเฟกต์ในส่วนสีเขียวเนี่ยมันจะมีไม่มีเอฟเฟกต์ในส่วนของตัวโน้ตเพลงนั่นเองนะครับผมก็คาดว่าจะเป็นตัวที่ใช้เขียวน้อยที่สุดนั่นเองประมาณนี้เลยสำหรับข้อมูลในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของค่าสถานะหรือว่าค่า status นะครับผมของสกินปืน พี เก้าสิบ อี โว ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับผมว่าจะมาในส่วนของตู้ อี โว หน้านะครับผมก็จะมาในอีกกี่วันเลยมาในอีกเอ่อสิบสี่วันนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีพิมพ์เขียวเนี่ยออกมาอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกจำนวนพิมพ์เขียวด้วยนะครับผมว่ามันจะใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับผมซึ่งเราก็ยังไม่ได้เล่นกันนะครับผมก็เป็น Energy Gacha ซึ่งก็เป็นชุดเซตนะครับผมที่เรา เคยรีวิวกันไปนั่นเองนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมก็คงไม่ได้จะมาเล่นให้ดูนะครับผมก็เพียงแค่มาสุ่มสกาให้ดูมันก็น่าจะเยอะแล้วนะครับผมเนาะก็เป็นชุดเซ็ตก็สามารถดูได้ในราคาเลยนะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะก็เหมือนกับที่เราเคยรีวิวไปนั่นแหละนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมเนาะแล้วก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา เอ พี ด้วยนะครับผมแล้วก็วันที่ห้านะครับผมอย่าลืมมาฟังประกาศผลด้วยนะครับผมผู้โชคดีเดี๋ยวจะลงทั้งเพจ Facebook แล้วก็ลงทั้งในเอ่อ YouTube เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมจุกรู